สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC หลางหญิง มื้อนี้ผมอยากสิมาเว้าต่ออีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องเกี่ยวกับงานอีหลาครับพี่น้อง คืองานอีหลาเนาะนะมื้อวันที่2ไว้อีหลาก็ได้เดินทางเนาะครับพี่น้องเนาะเดินทาง แต่มื้อนั้นอีหลาก็ได้พักผ่อนมื้อนั้นอีหลาได้ไลฟ์สดดึกครับพี่น้องไลฟ์สดอยู่บ้านบ่ทันเข้าเนาะผมก็ได้ไปเบิ่งไลฟ์สดอีหลาอยู่โอ้ยดีใจกับอีหลาครับพี่หลาอีหลาฮ้องเพลงให้ฟังเลยม่วนครับมีความสุขครับพี่น้องเดี๋ยวจังใดผมจะติดเพลงอีหลาไว้ตรงนี้ให้เบิ่งนำไปพี่น้องเนาะฟังแล้วมีความสุขครับพี่น้องเนาะแล้วก็ เอาง่ายๆก็คือตั้งแต่อีหลาเขามานะครับพี่น้องวันที่3อีหลากับเขามาตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะไปไสพี่น้อง ไปตอนวันที่3ก็อีหลากับเฮากับไปตลาดวิ่งสู้พัดเนาะพี่น้องวิ่งสู้พัดอมตะ ชลบุรีนะครับพี่น้อง นั่นก็คนก็สุดยอดอีหลีครับพี่น้องนี่อีกเรื่องนึงที่ผมจะมาบอกว่า คืองงทุกอย่างครับพี่น้องพ่ออีหลาเขามาหรือว่าอีหลาอยู่ต่างจังหวัดโดนเนาะแล้วอีหลาเขามาภาคกลางนี่ คนนี่สิหลายสุหม่องครับพี่น้อง หูหยังบอกครับพี่น้องมื้อนั่นน่ะ ฝนตกเลยครับพี่น้อง ฝนตกนะครับพี่น้องมื้อตลาดวิ่งสู้ฟัดน่ะฝนตกแต่คนก็หลายคือเก่าครับพี่น้องคนก็หลายคือเก่าบ่น่าเชื่อว่าคนสิมาหลายคือเก่าครับพี่น้องก็ FC ก็รอเบิ่งอีหล่าจน ได้เบิ่งจนได้จบแล้วล่ะพี่น้องนะนี่คือความฮักความแพงของ FC สาวน้อย FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งที่มาติดตามที่เบิ่งอีแย่งอีหล่าคือ พ่อยุทธวานะครับพี่น้อง อีหล่านี่แหละที่ว่าพ่อยุทธเว้านะพี่น้องว่าคันบ่มีอีหล่าก็คนมาเบิ่งมาในโทรศัพท์หรือคนหูจักในนั่นก็บ่ขนาดนี้ครับพี่น้องว่าเว้าก็พ่อยุทธก็เว้าเต็มๆเลยว่าเป็นพ่ออีหล่าหน่อยเฮานี่ครับพี่น้องอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานี่ครับพี่น้องแล้วก็มามื้อคืนก่อนน่ะมื้อคืนเนี่ยครับพี่น้องมื้อคืนกับอีหล่าเฮาก็เล่นอยู่ วันคืนวันที่3น่ะคือเล่นอยู่อมตะนครนะครับพี่น้องบ้านเก่าก็ พานทองชลบุรีนะครับพี่น้องแล้วเมื่อคืนเนี่ยก็คืออยู่ที่ตลาดเช็คอิน 1.5นะครับพี่น้องหนึ่งเขาเอิ้นหยังผมก็บ่งงเหมือนกันเห็นเขียนในนั้นนะพี่น้องว่าเช็คอิน 12.5 ว่าซั่นนะพี่น้องเนาะ นิคม พัฒนานะครับระยองครับพี่น้องนิคมพัฒนาระยองเนี่ยแหละครับพี่น้องมื้อ วันที่4ครับพี่น้องแต่กะคนหลายบ่โอ้โห ไประยองบ่ขาดอยู่แล้วครับพี่น้องไประยองเนี่ยคนก็สุดยอดคือเก่าครับพี่น้องสุดยอดคือเก่า FC มาหาอีหล่าหลายคือเก่าครับพี่น้องแม้แต่มาล่ออีหล่าช่วงที่ว่าอีหล่าเข้ามาแค่นั้นล่ะครับพี่น้องอีหล่าก็ไปทายไปขายบัตรเนาะครับพี่น้องเนาะขายบัตรให้ FC แต่พ่อแม่ได้ถ่ายรูปนำนะครับพี่น้องนั่นแหละครับพี่น้องมันก็สุดยอดคือเก่าครับพี่น้องนี่คือความน่าฮักของ FC ที่มาหาอีหล่าที่มาติดตามอีหล่านั่นล่ะ ไปมองใดก็ตามบ่ผิดพลาดครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องแล้วก็คืนนี้อีหล่าเฮาก็เล่นอยู่ตลาด สวนน้ำดีๆ ดีๆปาร์คครับพี่น้องอยู่ หนองแค่ครับพี่น้อง อยู่หนองแค่ก็ อยู่หนองแค่สระบุรีครับพี่น้องก็บ่ไกลผมวัดมึงแหละประมาณ100กิโลครับผมพี่น้องแต่ก็ผมก็บ่ได้ไป บ่แม่นว่ามันไกลเลยครับพี่น้องแต่ผมมีภาระต้องเฮ็ดต้องสู้อยู่กับเจ้าของครับพี่น้องเนาะบ่สามารถไปได้ผมก็เลยบ่ได้ไปครับพี่น้องใจอยากไปบ่ครับอยากไปแต่ถ้าไปแล้วว่าเฮาสิ ลำบากมันก็ยังว่านะครับพี่น้องว่า ก็มีเรื่องเดียวแหละครับพี่น้องต้องเข้าใจนะครับพี่น้องเรื่องเดียวที่ล่ะที่ไปบ่ได้ก็เว้าแค่นี้ก็คงสิเข้าใจนะครับพี่น้องเนาะใจอยากไปครับอยากไปครับเห็นหมู่ไปหลายคนครับอยากไปแห้งครับพี่น้องอยากไปหาอีหล่าใจเนี่ยใจเฮาเนี่ยมันอยู่กับอีหล่าสุดๆเลยครับพี่น้องแต่ มันก็โอกาสเฮาก็น้อย จักสิเฮ็ดจังไดครับพี่น้อง อยากในความอยากก็ได้แค่ว่าได้เบิ่งแต่คลิปเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็ได้เบิ่ง ไลฟ์สดอีหล่าฮ้องเพลงอีหล่า FC มาหาจังซี่นะพี่น้องเนาะอีหล่าก็เข้าไปเร็วได้มื้อนี้ครับพี่น้องก็เข้าไปเร็วคือเก่าแล้วก็เห็นหมู่หลายคนอยู่ครับพี่น้องนี่ล่ะครับพี่น้องแล้วมื้ออื่นครับพี่น้อง มื้ออื่นนี่อยู่ วัดป่าเลไลครับพี่น้องวัดป่าเลไลอยู่ อำเภอเมืองสุพรรณครับพี่น้องอำเภอเมืองสุพรรณถามว่าไกลบ่ครับพี่น้อง บ่ไกลเท่าใดครับพี่น้อง คืนนี้เนี่ย สระบุรีเนี่ยประมาณ102กิโลแม่นบ่ครับพี่น้องแต่ สุพรรณเนี่ยประมาณ80กิโลครับพี่น้อง80กว่ากิโลครับพี่น้องแต่ ก็คือเก่าล่ะครับพี่น้องมันก็ไปบ่ได้อยากไปครับพี่น้องคันได้ไปสุพรรณนี่โอ้สุดยอดครับพี่น้องคนสิมาเบิ่งหลายคนสิมาติดตามหลายคักแล้วได้ไปถ่ายสุพรรณนะครับพี่น้องเนาะถ่ายให้ FC เบิ่งจังซี่เนาะพี่น้องเนาะแต่ก็เสียดายครับพี่น้องมันก็ยังว่าล่ะครับพี่น้องก็บ่ต้องอยากบอกหลายเนาะมันคนเฮามัน บ่คือกัน เกิดมามันบ่คือกันบุญ มันต่างกันเนาะพี่น้องเนาะอีกคนนึงก็บุญ หลายอีกคนนึงก็บุญน้อยจังไดเฮาก็สู้ไปเนาะพี่น้องเนาะสู้ต่อไปสู้เพื่อ วันหนึ่งอาจสิมีวันของเฮาเฮาอาจสิได้มีได้ตามอีหละแต่ถามว่า มื้อใด มันก็บอกบ่ได้ครับพี่น้องมันมีอย่างเดียวก็คือเรื่องเว้าง่ายๆก็ เงินครับพี่น้องก็ได้ เฮ็ดไปเรื่อยๆสิเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆครับพี่น้องเฮ็ดคลิปก็อาจสิบ่ได้หลายครับพี่น้องมันเพราะว่ามันบ่ได้ไปถ่ายอีหล่าหยังไง FC ก็ยังบ่ทันมาติดตามจังใดก็ฝากมาติดตามเด้อครับพี่น้องเตรียมฝากนี้ติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ช่องแท็กซี่หลงทาง Channel นะครับพี่น้องเนาะก็กดมาติดตามแน่ครับพี่น้องเนาะให้กำลังใจผมแน่ครับพี่น้องผมก็สิสู้เรื่อยครับพี่น้องนี่ล่ะเขาเอิ้นหยังครับพี่น้อง พ่อเลี้ยงเดี่ยวครับพี่น้องลูก2คนพอ3คนตอนนี้ครับพี่น้องเลี้ยงเดี่ยวก็เลยต้องหาเงินเลี้ยงลูกเนี่ยแหละครับพี่น้องปัญหามันก็หาเงินเลี้ยงลูกก็เลยต้องเฮ็ดไปทั่วๆนะครับพี่น้องอยากมาเว้าก็อยากคุยกับ FC คือกันนะครับพี่น้องอยากไลฟ์สดแต่ก็เว้าบ่เก่ง ก็คือบ่คือไอ้หมู่วุฒินะพี่น้องก็เว้าเก่งผมก็อยากไลฟ์สดคือกันล่ะแต่ว่าเว้าบ่เก่งก็บ่กล้าเว้าพี่น้องเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ เวลาเฮ็ดงานน่ะมันมีโทรศัพท์เครื่องเดียว มันก็เปิดใช้แอปอยู่เครื่องเดียว มันก็เลยบ่สามารถไลฟ์สดได้ เว้าง่ายๆ คันมีสองเครื่องนี่ ผมอยากไลฟ์สดเลยครับพี่น้อง เครื่องหนึ่งไลฟ์สด อีกเครื่องหนึ่งก็เปิดแอปแล่นงานซี้เนาะพี่น้อง มันคือสิดี คือสิมีแบบรายได้เข้ามาดีกว่าแน่เนาะพี่น้องนะ แต่ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง จั่งสู้ไปเนาะพี่น้อง สู้ไปเรื่อย สักมื้อหนึ่งว่าอาจสิเป็นของเฮานะครับพี่น้องเนาะ จั่งใดเฮาก็เบิ่งติดตามครับพี่น้อง แล้วก็เบิ่ง มื้อนี้กับพลาสเตอร์ของคายอ้อ เขาได้ออกมาอีกแล้วนะครับพี่น้องเนาะ ไอ้ของบอสโจได้ออกมามื้อนั้นนะ เบิ่งแล้วก็น่าตกใจ น่าย้าน น่าตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นเต้นกับคายอ้อคัก จักสิเข้าไปเบิ่งแล้วเป็นจั่งใดบ่ฮู้ แต่ดีที่ว่ามันอีกจิตหนึ่งก็เฮาอยากเข้าไปเบิ่งอยู่แล้ว และอีกจิตหนึ่งเฮาก็แบบเป็นการแสดงเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยบ่ได้คิดหยังมากมาย แต่ถามว่าสิตกใจสิย้านบ่ เฮาต้องติดตามไปเบิ่งครับ บ่ว่าเฮาสิตกใจคือเฮาไปเบิ่งหนังเรื่องอื่นบ่จั่งซี้ ผมว่าเชื่อว่าต้องตกใจว่านะพี่น้อง เพราะหยัง เฮาบ่ทันฮู้ครับพี่น้อง เฮาบ่ทันฮู้ว่าเรื่องราวมันเป็นจั่งใด เฮาบ่ทันฮู้ แต่เฮาอยากฮู้อย่างเดียวก็คือเรื่องอีหล่าครับพี่น้อง ว่ามื้อนั่นน่ะ อีหล่าสิเกิดอิหยังขึ้นแน่กับอีหล่า ถึงได้โด่งได้ดัง ถึงได้มีชื่อเสียงอุ๋งอิ๋งซุมื้อนี่ อีหล่าสิเว้าเรื่องหยังแน่ อีหล่าสิมีอิหยังแปลกๆเกิดขึ้นบ่ เฮาก็ต้องไปติดตามในคายอ้อครับพี่น้อง คายอ้อของวันที่ 17 กรกฎาคมครับพี่น้อง ทั่วประเทศครับพี่น้อง ทั่วประเทศ อยู่ประเทศไทยและประเทศลาวครับพี่น้อง จั่งใดก็คอยติดตาม คอยไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คอยสนับสนุน อย่าลืมครับพี่น้อง จั่งใดก็เบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้ว ก็อย่าลืมเบิ่งคลิปผมแน่เด้อครับพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แท็กซี่หลงทางชาแนล มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ขอบคุณหลายๆครับ FC สาวน้อย FC หล่าอุ๋งอิ๋งที่มาติดตามมาเบิ่งมาแยง จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ